ผู้ข้าได้มีชีวิตในกาลวันนี้ก็เพราะเหตุการบอกกล่าวให้ผู้ข้าได้รู้ทั้งมวลจะแล แถมอาหนึ่งเล่าอันว่าพระดิยาแห่งข้าก็รับการพ้นจากภัยอันตราย อากันดังนี้แลโพธิสัตว์เจ้าได้สดับรับฟังกรรมแห่งพราหมณ์ หากกล่าวสนั้นแล้วก็จึงกล่าววาจาตอบคำไปว่า บัณฑิตนักปราชญ์เจ้าตั้งหลายเตียนย่อมบ่ยอมรับเอารางวัลเพราะถ้อยคำที่กล่าวดีงามแล้ว ดูลาต้านพามเงินสามร้อยกหาปณะที่ต้านหากฮือแก่รางวัลแก่เหล่านี้ขอต้านจุงเอาไปบานเลือนแห่งต้านเดชเตอดังนั้นแล ในอธิเอปะเสนกะจาตกะสัพปัญโยพระพุทธเจ้าพาลบถือเชิง กุณากุติเอกาลาสิกขาบทเพื่อเป็นเหตุแห่งธรรมเทศนา พระจึงนำเอามายังจาตกะอันนี้มาเทศนาแก่ภิกขุและบริษัททั้งหลาย ว่าอติเตกะเลยังมีในอดีตกาละเมื่อก่อนอันล่วงพ้นไปแล้ว โพธิสัตว์เจ้าแห่งเราได้เกิดในขกุลพราหมณ์ผู้ชื่อว่า อาทินะอาเศรษฐี อาเสนกุมารได้ออกบวชเป็นตาปสะลาสี จำเริญยังสารสมบัติอยู่ในหิมวันประเทศยังมีในกาลวันหนึ่ง เจ้าตาปสะลาสีก็ได้ ไปอาศัยยาพักอยู่ในราชอาสวนอุญาณ อาปอแจ้งลุงเจ้าก็ออกเอวสะแวงหาภิกขาจารย์จนถึงนาคุ้มคุ้มหลวงแห่งพระญาเจ้าปาลาณสี ก็จึงสัตพระเนตาเล็งหันความเลื่อมใสก็จึงตัดสั่งเฮลาจะปุริสะไปอาราธนานิมนต์ มาแล้วก็ถวายยังโภชนะอาหารอันปานีตที่บนราชอา ปราสาทและก็ได้ตรงสดับรับอนุโมทนา ในกาละเมื่อพระตาปะสะสันพัตกิจแล้วก็มีความเลื่อมใสจึงนิมนต์ให้โพธิสัตว์เจ้า พักยั่งอาศัยอยู่ในสวนอุญาณนั้นก็มีแล แล้วก็ถวายปวารณาโดยจตุปัจจัยเป็นประจำบ่ขาดพระญาก็ได้ เสด็จ ไป เยี่ยมเล็งดูเสมอเป็นนิจการบ่ขาดก็มีแล ส่วนว่าบรมโพธิสัตว์เจ้าก็บ่ได้ อาตุนขออันใดอันหนึ่งก็หาบ่ได้อัฏกาเล ยังมีในกาละวันหนึ่งส่วนอันว่าพระอากัสตาธิราชก็มีกรรมสงสัยในราชหอละไทยก็จึงตรัสถามว่าพันเตข้าแด่เจ้า อาติอาติตะเสนาอาตาปสะลาสีเป็นเจ้า อันว่าญาจุกวานิพกมาอันผู้ข้าหากบ่เคยรู้จักเมื่อมาพบใส่ผู้ข้า เขาก็จะขอยังสิ่งที่เขาหากปรารถนาแต่เหตุสันใดท่านผู้เป็นเจ้าจึงบอกขอสิ่งอันใดแก่ผู้ข้าพ้องนั้นจา โพธิสัตโตส่วนอันว่าพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็จึงกล่าวทูลถวายปอน ว่าอันว่าผู้ขอก็เตียย่อมบ่เปิงพอใจ แก่ผู้ที่ถูกขอผู้ที่ถูกเปื้อนขอเมื่อว่าบ่ อาเฮอก็บ่เปิงใจของผู้ขอ เหตุดังอันอาตมาอา คือตนแห่งเราจึงบ่ได้ตุนขอกับอามหาบพิตรอาตลาธิลาน ก็มาคิดคะนิงหันว่าอาตมาอย่าได้อยู่ห่างไกลจากมหาราชเจ้าเสียแล พระญาปาลาณสีจึงตรัสถามต่อไปไปนา ว่าข้าแด่ท่านพระผู้เป็นเจ้าอันว่าท่านผู้ใด มีชีวิตอยู่โดยการขอถึงกาลเวลาที่ควรจะขอ และก็บอกขอท่านผู้นั้นได้ชื่อว่ากระทำผู้อื่นสูญเสียยังบุญ แม้นว่าตัวตนก็ เป็นอาอยู่โดยความ ผาสุกอาส่วนอันว่าปุกละผู้ใด เมื่อมีชีวิตอยู่โดยการขอเมื่อถึงการเวลาที่ควรขอแล้วขอ ผู้นั้นก็ชื่อว่ากระทำให้ผู้อื่นได้บุญโตย แม้นว่าตัวตนเองก็ เป็นอยู่โดยความผาสุกบัณฑิตเจ้าหันญาจกมาถึงแล้ว เตี้ยนยอมมามีใจโกรธเคืองเกียรติปุกละผู้เต็น เป็นพรหมจริยะบริสุทธิ์เหมือนดังต้านผู้เป็นเจ้านี้เป็นที่เปิงพอใจแห่งผู้ข้าเป็นยิ่งนัก เมื่อเมื่อมีการประสงค์โดยประการสิ่งอันใด ก็จงบอกกล่าวหาแก่ผู้ข้าแด่เถิด แม่นว่าสุแม่นว่าสุขแต่ว่าราชสัมปติแห่งผู้ข้า ก็เตียงว่าจักใดสละใดจะแล เมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าจึงถวายปอนว่าท่านผู้มีปัญญามิสิน เตียนย่อมบ่ขออันใดผู้สลาดเตียนย่อมรู้โดยตนคนเดียว พระอริยะเจ้าตั้งหลายเตียนย่อมบ่บ่ออกปากขอ มีแต่ยืนอยู่ด้วยภิกขาจารวัดเท่านั้นแล อันนี้ก็หากเป็นอิริยาอาการแห่งพระอริยะเจ้าทั้งหลายพระญาจึงตรัสว่าข้าแด่ผู้เป็นเจ้า ผู้ข้าขอถวายงัวนมที่มีสีแดงปันหนึ่งพร้อมกับโดยงัวผู้แก่ แก่ตันแด่เธอหากเป็นความจริงโดย อิริยาที่ได้ฟังยังถ้วยกรรมอันประกอบโดยธรรมของตานจักบ่เหือแก่ผู้ที่มีอิริยาสันใดๆดังนี้ก็มีแล ในกปิจา ทากะสัมปัญโยพระพุทธเจ้าได้ผาลบถึงการที่เทวทัตหากถูกแผ่นดินหาแตกสรุปเพื่อเป็นเหตุแก่ธรรมเทศนา จึงจักนำเอาจาตกะอันนี้มาตรัสเทศนาแก่ปณสัตว์ทั้งหลายว่า อาทิเตกาเลยังมีในกาลสมัยขาบหนึ่งพระบรมโพธิสัตว์เจ้าแห่งเรา ได้เกิดมาเป็นวอกตัวหนึ่งหากมีวอกเป็นบริวารห้าร้อยตัว อาศัยอยู่ในสวนลาดอุญาณแห่งพญาปาราณสี ก็มีและแม่นว่าพระเทวทัตก็มาอุปติเป็นวอกมีบริวารได้ห้าร้อยตัว ก็อาศัยอยู่ในอุญาณที่เดียวกันนั่นแหละ เอกติวาสังยังมีในกาละวันหนึ่งก็ยังมีวอกไล่ตัวหนึ่งก็ได้ไปขี่ตกใส่หัวแห่งปุโรหิตผู้หนึ่ง และในขณะยามนั้นปุโรหิตผู้นั้นก็อแงนขึ้นพอเล่งดู วอกตัวนั้นก็ถ่ายตกลงใส่ปากแห่งปุโรหิตผู้นั้นแถม ปุโรหิตผู้นั้นก็มีกรรมโกรธเคืองเกียรติมากนักก็จึงผูกกรรมผูกเวรหมายมันยังวอกทั้งหลายสาส่วนอันว่าวอกทั้งหลายอันเป็นปริวารแห่งโพธิสัตว์เจ้า ก็ไปบอกกล่าวจาแจ้งเนื้อความนั้นแก่โพธิสัตว์เจ้า และโพธิสัตว์เจ้าก็จึงประชุมจุมนุมยังบริวารแห่งตน แล้วก็ปาเอากันหนีไปอยู่ที่อื่นเสียส่วนอันวอกอาตัวหนึ่งก็บ่หันตวยก็จึงไปปาเอาปริวารของตนไปโดยมาแถมวันหนึ่งลงจ้างหลวงได้เกิดไฟไหม้ จ้างที่ถูกไฟไหม้ก็มีหลังอันบวมปองไปหมดส่วนอันว่าปุโรหิตผู้หาอุบาย ที่จักกระทำโทษแก่วอกทั้งหลายจึงไว้สาพญา ว่าน้ำมันวอกหากเป็นยารักษาแผลดีนักแล เมื่อนั้นพญาจึงตรัสสั่งเฮอมนุษย์ทั้งหลาย และฝูงอายิงทนูอันแน่ไปยิงยังวอกทั้งหลาย อันอยู่ในสวนลาดอุญาณตาตายเสียง ส่วนอันว่าวอกที่เป็นพญาหัวนาก็ถูกยิงตายในขณะบัดนั้น ก็หนีไปถึง ที่อยู่แห่งโพธิสัตว์เจ้าแล้วก็ตกลงมาขาดใจตายไป ส่วนอันว่าโพธิสัตว์เจ้าเมื่อรู้แจ้งข่าวสนั้นก็จึงมารู้ในท่ามกลางหมู่วอกทั้งหลาย ฝูงเป็นบริวารแล้วก็จึงกล่าวคำสอนแก่บริษัทแห่งตนว่า ท่านผู้มีปัญญาบ่ควรอยู่ในที่มีศัตรูหากมีลิปองกระทำร้ายเพราะการที่ได้อยู่ในที่คนปองกระทำร้ายเพียงแต่คืนหนึ่งหรือว่าอา สองคืนก็เตียงว่าจักได้รับทุกขเวทนาใด การอาผู้มีจิตใจบางเบาอาเชื่อง่ายเตียนยอมเป็นพละอันลายแก่หมู่บริวารที่ตามติด หาวอกอันทปาละอาตัวเดียวเป็นเหตุ กระทำหือบอกตั้งหลายถูกกระทำไล่จนวินาศสิบหาย เพื่อได้เป็นนายหมู่ฝูงอาที่ใบไล่พญา หาแต่มาว่าตัวเป็นผู้สลาดบ่เชื่อฟังกามแห่งนักปราชญ์บัณฑิตเอาแต่ใจแห่งตนจึงได้ป้าเอากันนอนตายเหมือนกันดังวอกตัวนั้นแล นายฝูงใบไล่พญาปัญญาถึงว่าจักมีกำลังแข็งแรงก็ <coughs> กระทำประโยชนะเพื่อสำเร็จใดเพราะบ่มีประโยชนะแก่หมู่ญาติกาทั้งหลาย ป้าดุจอย่างนกปาตะอาอันบ่ได้เป็นประโยชนะแก่ญาติกาวงศาแห่งตนสนั้นแล ส่วนอันว่านายหมู่ฝูงที่มีพญาปัญญา ประกอบไปด้วยกำลังก็เตียนยอมกระทำประโยชนะเพื่อสำเร็จใดโดยดี เพราะเป็นประโยชนะแก่หมู่ญาติกาวงศาป้าดุจดังพญาสกะเทวราชและอินตาเจ้าฟ้าผู้เป็นประโยชนะแก่เทวดาทั้งหลายในจันฟ้าตาวติงสาสวรรค์เทวโลกสนาน และผู้ใดพิจารณา หันศีลอามีปัญญามีสูตรอยู่ในตน ก็เตียนย่อมอาปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชนะ อาแก่ทั้งสองฝ่ายคือว่าแก่ตนอาแล้วและผู้อื่นเหตุดังอัน ผู้มีปัญญาควรพิจารณาดูตนกล่าวคือว่ามีศีลมีปัญญามีสูตรหรือว่าก็จึงจักรักษาหมู่คณะแม่นว่าตนเองก็ดี ก็ควรดีรักษาหือดีโดยประการดังกล่าวมานี้แล ในทกะพมจาตกะสัพปัญโยพระพุทธเจ้าตรงพาลบซึ่งพระกาพม ผู้มีการหันว่าสันฐานที่เกิดที่เกิดนั้นเป็นสันฐาน อันมันอันเตี้ยงบ่จุติเปลี่ยนแปลง สันฐานที่ออกไปจากโลกนอกสันฐานที่เกิดนั้นอาบ่มีชื่อว่านิพพาน พระพุทธเจ้าตรงรู้แจ้งยังอาวาระจิตแห่งพระกาพรหม ก็จึงเสด็จขึ้นไปสู่พรหมโลกโดย อิทธิเอปฏิหารเต้าพระกาพรหมเลงหันสัพปัญโยพระพุทธเจ้าหากเสด็จขึ้นมา ก็สำแดงการอาดีอกดีใจกระทำปฏิสันถานตอนรับแล้วก็ขาบทูลสาโดยติติติเต้าของตนดังกล่าวแล้วแต่ภายหลังหือแจ้งจุประการ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูลาภกาพรหม ต้านถูกวิจาขอบงำเสียแล้วเพราะเหตุว่าต้านมากาวาสันธานที่บ่มันบ่เที่ยงว่ามันเที่ยงสันธานที่ออกไปจากโลกนี้อันวิเศษยิ่งกว่านี้หาอันมีผู้ ว่าบ่มีดังนี้แล เมื่อพระกาพรหมได้สดับรับฟังกรรมดังนั้นแล้วก็มาคิดกะเนงว่าสมณะโคตมะแห หานทาวาจะมา มาบีบกันเอาเล่าฮือกล่าวดังนี้จึงสะดุ้งตกใจหวั่นไหว แต่สัพปัญโยพระพุทธเจ้าเหมือนดังโจรผู้ร้ายทั้งหลายที่ถูกจับยับไว้สนานก็จึงจักขาบทูลสากล่าวจาถึงพอถึงพรหมทั้งหลายผู้เป็นสหายแห่งตนเหล่านั้นว่า ข้าแด่สมณะโคดมหมู่ผู้ข้าทั้งหลายมีถึง เจ็ดสิบสองคนตัวกันได้ป้อมเป่งปุญญา มาและมีอำนาจแผ่ไปตัว ล่วงอาจาติและสลาได้เลี้ยวการที่ได้มาเกิดเป็นภพนี้ก็หากเป็นจาติอันสุดอันซ้อยสมเล็ดโดยกำลังแห่งเวร ที่คนเป็นอันมากนักหากปรารถนา ที่จักเป็นดังผู้ข้าตั้ง ตั้งหลายพระพุทธเจ้าจึงตรัสงัดง้างว่าดูลาภกาโพม อันว่าอายุแห่งตานี้น้อยนักก็ยืนยืนยาวไปได้แล ต้านมาสำคัญว่าอายุของตานยืนยาวได้ตั้งแสน นี่ละปะตะอาดูลาภกาโพม เราก็มารู้อยู่แล้วว่าอายุแห่งตานจักยืนยาวไปแถมเต้าได้ พระกาผมจึงตุลสาถามว่าข้าแด่พระพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่ารู้กำหนดอายุแห่งผู้ข้า เป็นผู้รู้อาหัน หันบ่มีที่เสียงสุดได้ส่วนอาพ้นจากจาติสลาการโศกเศร้าโศกาเสียได้ กันว่าเป็นดังอันแต่ขอท่านจุงไขกล่าวการสมาทานวัดและศีลวัดของผู้ข้าในกาลเมื่อก่อนว่าเป็นสันใด ผู้ข้าจักได้รู้แจ้งยังการเรื่องนั้นแด่เธอ พระพุทธเจ้าจึงตรงนำเอาเรื่อง หาแห่งอาติกตาล่วงแล้วมาแจ้งไขกล่าวเฮือพระกาโพมรู้ว่า ท่านเคยได้ช่วยยังมนุษย์โลกคนทั้งหลาย ที่กำลังถูกแดดหากเผา อาเหียมุด อาอยากน้ำมากนักเฮือได้ดื่มกินอย่างน้ำสมดังกำปรารถนาต้านเป็นมากนางท่านเคยได้ช่วยยังมหาจัน นตานะสนตั้งหลายที่ถูกหมู่โจรยับเอาไป ไว้ที่เหลี่ยมฝั่งแม่น้ำอานีเหือหลอดพ้นมาได้อันหนึ่งท่านก็เคยได้ช่วยหมู่คนตั้งหลายที่ขี่เรือไปในแม่น้ำคงคา เหือได้พ้นจากเงื้อมมือแห่งพญานาคราช ที่สัวกา เพื่อได้ถึงสุขสวัสดีแถมอันหนึ่งเล่าตัวแห่งเรา ก็เคยได้เป็นอเนกวาสิกอาของท่านผู้มีชื่อว่ากัสสปะ รู้ว่าท่านหาตาปะสะเมปัญญาปัญญา สมบูรณ์ไปโดยวัจจริยาวัดอันดีใด ผู้หนึ่งเราก็จึงยังมา ละนึกได้ถึงการปฏิบัติและอิริยาอันดีงามของท่านในกาลเมื่อก่อนนาน และได้ประดุจ ได้ประดุจดังคนที่หลับแล้วตื่นขึ้นมาฉะนั้นดังนี้แล พระกาผมเมื่อมาละนึกคิดถึง ว่าตาจริยาแห่งตนได้ตามดังพระพุทธเจ้าหากได้ตรัสก็จึงกล่าวสรรเสริญวันนา ยังพระพุทธเจ้าว่าตานมาตรงรู้แจ้ง หายังอาภาการอายุแห่งผู้คาในแน่แจ้งแม่แม่นว่าอันอื่นท่านก็ย่องย่อมรู้แจ้งนั้นเหมือนกันแล ท่านหากเป็นพระพุทธเจ้าแต่และพอเหตุดังอานอานุภาวะพญาปัญญาแห่งท่านก็จึงได้ส่องรู้แจ้งยังพรหมโลกได้สว่างสวัยแจ้งดังนี้ก็มีแล กิยาอันเก่า ยังเรื่องใน อากุกุวังกะก็บังโกมสมเลเสด็จ